สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม IRON SNOUT นะครับผม เกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้นะทุกคน <laughs> ดูเป็นหมูน่ารักอย่างนี้นะทุกคน แต่มันเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ เพราะว่าดูจาก status ข้างๆนะ ดูจากสถิติของเราข้างๆ <laughs> มี death ด้วยนะทุกคน มีฮิตมีอะไรเนี่ย combo item อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับผม แล้วก็เหมือนว่าจะมีให้เลือกตัวละครนะดูมีซุปเปอร์ไซยาดด้วย เอ้ยไซย่า หมูนักสู้ มา ผมว่าเอ้ยมีเซเลอร์มูนด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยน่าสนใจจัง โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าครับผม ฮึบ มีเลือกด่านด้วย เอาคลาสสิกแล้วกัน มา สู้ fight ฮึบฮึบอ๋อฮึบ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  ฮึบโอ๊ยเฮ้ยฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยฮึบ อ๋อโอเคเฮ้ยเอาเฮ้ยจะ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ได้เก็บอาวุธ <laughs> เฮ้ย ไม่เท่าไหร่เจ้าหมาโง่ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยฮึบ เฮ้ยฮึบฮึบฮึบกดลูกศรเหรอเฮ้ยฮึบฮึบฮึบน่าจะง่ายกว่าอุ้ย <laughs> ขับมาเลยหมาโง่เฮ้ยโอ้ย ไม่ปลาเข้าหน้าไปดิ เฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยขวานเฮ้ยชึบนี่หลบไงเฮ้ยเอาโดนเพื่อนปับ เฮ้ยปุ๊บปับ เฮ้ยนี่มันอาวุธเฮ้ยชุบเฮ้ยฮึบโอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย <laughs> มึงกระโดดเป็นของเล่นเลยมีดอ่ะเฮ้ยไม่ แล้วก็เฮ้ยชุบชุบเก็บ โอ้หมูนักสู้ไง ไม่สนละเฮ้ยอันตราย <laughs> กระโดดเตะเลยเฮ้ยฮึบเฮ้ยชุบฮึบเก็บ ไม่อ่ะ ไม่โอ้ย ไม่ มาเลย <laughs> กระโดดใหญ่เลยนะมึงเฮ้ยฮึบฮึบ ถึงร่างกายจะเป็นหมูแต่ก็คิดสู้นะครับ เฮ้ยไม่โดนไม่จริงไม่ไงเฮ้ยฮึบ โอ้โหปากเข้าหน้ายังไม่ตายอีกโอ้ย เฮ้ยไม่ไงเฮ้ยไม่ตายไม่จริง เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ what เฮ้ยฮึบ โอ้ยสุดยอดหมูนักสู้เฮ้ยฮึบฮึบ มันแค่มือน่ะเฮ้ยเอ๊บชบโอ้ย เฮ้ยนี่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 เฮ้ยฮึบฮึบ โดนใคร <laughs> หลบหลบเฮ้ยฮึบฮึบไม่ไอ้นี่ไม่ เอาเลื่อยดีกว่า เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยอันตราย เนี่ยระเบิดไปดี เฮ้ยฮึบฮึบโอ้ย ผมหลบมีดไม่ได้สักทีเลยเฮ้ยไม่ เฮ้ยฮึบไอ้ไม่เงี้ยเอาหมวกไปกิน เกมนี้บังคับด้วยลูกศรนะทุกคนเฮ้ยฮึบ โอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยไม่โดนใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยฮึบโอ้แต่เลือดผมเหลือ3ขีดแล้วอะชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ยฮึบเฮ้ยหลบโอเคเฮ้ยโอ้ย ไม่ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยฮึบ ฮะ ไม่เท่าไหร่ ป่าอุ้ยโอ้ นี่มันหมาคิริโตะฮึบหลบ <laughs> นี่ป่าเก่งมึง เรียบร้อย เฮ้ยหลบ เฮ้ยขอบคุณฮึบฮึบเฮ้ยฮึบฮึบ เฮ้ยฮึบเฮ้ยหลบเฮ้ยโอ้โหโคตรผิวรอบนี้ เลือดน้อยแล้วผิวนะ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบนึกว่าจะตายไปละไม่ หมากวาง เกือบ ไอ้ เฮ้ยฮึบ แล้วหยิบแล้วก็ปาเข้ามาดิเข้ามาดิ ถึงตัวจะเป็นหมูผมก็สู้นะครับเฮ้ยฮึบหลบ ไอ้ เตะแม่งเฮ้ยปาเฮ้ยฮึบฮึบ เฮ้ยฮึบฮึบ เฮ้ยเลื่อยมาเลื่อยมาหลบเตะเข้าข้างหลัง <laughs> มาดิ นี่ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ นี่เตะแม่งเลย ฮึบฮึบ อ้า เฮ้ยแม่งวันเดียวอ่ะ เรากลับมาดิ เฮ้ยโอ้โหผมกลับเป็นหมูซันตาคลอสได้แล้วทุกคน อ๋อคือเก็บสะสมการฆ่าไปเรื่อยครับมันจะปลดล็อก skin ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเอาคนได้ชุดนี้แล้วเหรอ อันนี้ DLC โอเค เฮ้ยผมเป็นคนนี้ดีกว่านี่ ขออีกรอบแล้วกันนะมันสนุกมากเลย เฮ้ยด่านใหม่ รออะไร ไม่ มาดิ เฮ้ยชึบชึบชึบชุดใหม่มันใช้ไรกว่าเดิมเฮ้ยชึบชึบเฮ้ยมีหมาป่าผู้หญิงด้วยเอ้ยชึบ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 ไม่ น่าเกลียดออกไป เฮ้ย เอามีหมาป่าเด็กด้วย ไม่เงี้ยไม่จะกลเอาหมวกไปหมวกมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยชึบชึบชึบหมาผู้หญิงก็ไม่เว้นเฮ้ย มึงมาเป็นเล่น MV มาเลย ฮึบ นี่ถีบยอดหน้าเล่นบอลเอาไปเล่นเอง เฮ้ยชึบชึบโอ้ย ไม่ไง หมายแล้วโอ้ยโอ้โหด่านนี้ยากด่านนี้ยาก นี่หมาตำรวจเลยหมาตำรวจไม่เจอหมูนักสู้หน่อยไหมอ่ะ คุมฝูงชนเลย ให้เป็นร้อยเอาไงก็เอาไม่ลงอ่ะมาดิมาดิไม่ไงทุบทุบทุบ ไอ้เหี้ยทุบแม่งเลยเฮ้ยโอ้โหมีโล่ หมาคุมฝูงชนเหรอ สักหน่อยไหมอ่ะต่อยแตกหมดอะเฮ้ยชึบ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  เตะตัดขาไง ฮึบไม่ไงมาข้างหลังเหรอไม่ เฮ้ยชึบชึบชึบ เฮ้ยไม่เด็กเวน เฮ้ยไม่ไงถีบล่วงเลย เฮ้ยชึบหลบเฮ้ย เฮ้ย มี tamer ด้วยเหรอ นี่ไง <laughs> มึงคิดว่ามึงอยู่ในเกมอะไรฮือ นึกว่าเล่นโปเกมอนอยู่อันนี้ก็หมาจังเลย เฮ้ยลูกบอลชึบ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  หมวกตำรวจเหรอหมวกตำรวจเหรอทุบโอ้ยโอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยชึบ เหมือนยายบ่ายายบ่าเฮ้ยชึบชึบนี่ เฮ้ยชึบถีบแม่งล่วงเลย มาดิเฮ้ยชึบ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  เฮ้ยเฮ้ยชึบชึบไม่อ่ะโอ้เจ็บ หลบโอ้ย เกลียดไอ้นี่จังเลยเฮ้ยชึบชึบนี่เตะตัดขาตัดขาตัดขาเฮ้ยชึบชึบชึบไม่เงี้ยไม่ค้อนคุบแม่งเลย เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยชึบชึบ <laughs> ไม่เงี้ยเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะไอ้นี่มาอีกละ เฮ้ยชึบชึบ ไม่เงี้ยเตะบอลใส่ มาดิมาดิจะทุบไปหัวบี้อ่ะไม่เงี้ย โอ้ย ไม่อึ๊บโอ้โหเล่นสเก็ตเล่นสเก็ต <laughs> โอ้ดูสภาพหมูดิตาเขียวแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยชึบชึบ อย่างน้อยๆชีวิตสุดท้ายต้องเอาไปให้ได้เยอะที่สุดฮึบฮึบ ก่อนที่กูจะตายกูต้องเอาพวกมึงไปให้ได้มากที่สุด เฮ้ยชึบไอ้ชึบเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะ ไม่เงี้ย ไม่เงี้ย <laughs> เฮ้ยไอ้ลังกาเตะล่วงหมดอะมาดิเฮ้ยชึบโอ้ยชึบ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  โอ้ achievement ปลดรัวๆโอ้ยขีดสุดท้ายไม่มีเพิ่มเลือดเลยเหรอเฮ้ยชึบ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 เฮ้ยชึบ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  โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม IRON SNOUT นะครับผมถ้าอ่านออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมสนใจเกมนี้นะครับก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับผมสามารถไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผมเอาเป็นว่าผมขอตัดคลิปว่าจะผิดเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยเกมโคตรมันเลยว่ะ